สวัสดีค่ะ วันนี้แม่หน่อยจะชวนเพื่อนๆมาล้างหั่นและก็เสียบปลาหมึกสำหรับทำชาบูเสียบไม้นะคะ อันนี้จะเป็นปลาหมึกนะคะที่แม่หน่อยซื้อมาจากทางร้านนะคะเพื่อนๆ ปลาหมึกนี้ไม่ได้เลือกนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าทางร้านเขาจะเอาให้เองนะคะ ก็จะไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ จะประมาณนี้นะคะ แล้วแต่วันค่ะ บางวันก็ได้สด บางวันก็ไม่สดนะคะสำหรับอันนี้จะเป็นแป้งนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะใช้แป้งอะไรก็ได้นะคะแม่หน่อยใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ อันนี้จะเอาไว้สำหรับกันคาวและก็ล้างเมือกของปลาหมึกนะคะสำหรับอันนี้จะเป็นเกลือนะคะเพื่อนๆ เกลือทำอาหารปกติของเรานะคะ ปริมาณใส่เท่าไหร่ก็ได้นะคะเพื่อนๆ แล้วแต่จะใส่เลยนะคะ ไม่มีกำหนดตายตัวนะคะสำหรับอันนี้จะเป็นสารส้มนะคะเพื่อนๆ แม่หน่อยเอาไว้สำหรับลดคาวแล้วก็ทำให้เนื้อปลาหมึกเด้งกรอบค่ะ ขั้นแรกนะคะให้นำปลาหมึกนะคะ ใส่ชามที่เราจะล้างนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เลือกที่ดำๆออกนะคะ นี่ค่ะ เลือกออกมานะคะ นี่ค่ะจะเป็นพวกคล้ายๆเป็นเมือกๆนะคะเพื่อนๆ เอาออกเลยนะคะ ทิ้งเลยนะคะ เพื่อนๆจะใช้มีดก็ได้นะคะ เดี๋ยวแม่หน่อยก็จะใช้มีดเหมือนกันนะคะ อันไหนที่ไม่สวยนะคะ แบบนี้ก็จะตัดออกนะคะหั่นแยกออกมาได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ ดึงออกมาให้หมดนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่หน่อยจะดึงออกจนหมดนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ตอนนี้แม่หน่อยก็แยกเศษปลาหมึกที่ใช้ไม่ได้ออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็เยอะพอสมควรนะคะ แม่หน่อยแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ เวลาเลือกซื้อปลาหมึกนะคะ ให้เลือกสวยๆนะคะ จะได้ไม่ต้องทิ้งเยอะนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าทิ้งเยอะมันจะทำให้กำไรของเราลดลงอีกนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เมื่อทำไปแล้วนะคะ ก็ยังสีไม่ค่อยสดสวยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าปลาหมึกมันไม่สดทำยังไงมันก็ไม่สดนะคะ แต่ว่าก็มีวิธีแก้อยู่นะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ปลาหมึกสวยขึ้นนะคะ ให้เพื่อนๆล้างด้วยน้ำเย็นนะคะ แล้วก็แช่ในน้ำเย็นนะคะ เย็นจัดยิ่งดีนะคะ สีของปลาหมึกก็จะสวยเด้งเหมือนเดิมนะคะ แต่แม่หน่อยไม่ได้ทำแบบนั้นนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าแม่หน่อยทำปริมาณไม่เยอะค่ะ ก็แค่ มากสุดก็ไม่เกิน1กิโลนะคะเพื่อนๆแม่หน่อยก็เลยไม่ใช้น้ำเย็นหรือว่าซื้อน้ำแข็งมาเพิ่มนะคะเพราะว่าจะเป็นการเพิ่มต้นทุนนะคะเพื่อนๆต่อไปจะเป็นขั้นตอนการล้างนะคะเพื่อนๆขั้นแรกนะคะ ให้เพื่อนๆเปิดน้ำล้าง สัก2น้ำนะคะ ล้างน้ำดำๆออกนะคะเพื่อนๆ จากนั้นก็ใส่เกลือลงไปนะคะ แล้วก็ใส่แป้งลงไปค่ะ จากนั้นก็ นวดขยำนะคะเพื่อนๆ ถ้า แป้งกับเกลือไม่ค่อยละลายก็เพิ่มน้ำอีกนิดหน่อยก็ได้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ นวดไปประมาณ 5-10 นาทีนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่หน่อยจะนวดจนเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ตอนนี้แม่หน่อยก็นวดมาประมาณ5นาทีแล้วนะคะ แม่หน่อยก็จะล้าง ปลาหมึกนะคะเพื่อนๆ ล้างจนกว่าน้ำจะใสนะคะ ก็ค่อนข้างจะเปลืองน้ำนะคะ ตอนนี้แม่หน่อยก็ล้างปลาหมึกจนน้ำใสแล้วนะคะเพื่อนๆ ปลาหมึกที่ล้างได้ก็จะมี สีแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะขั้นตอนต่อไปก็คือใช้ สารส้มนะคะแกว่งนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ขัดปลาหมึกนะคะ สารส้มจะทำให้เนื้อปลาหมึกที่ลื่นๆนะคะ เริ่ม กระด้างขึ้นมานะคะ เวลาเราลวกนะคะก็จะกรอบนะคะแข็งกรอบไม่เละนะคะ แม่หน่อยก็จะขัดนิดนึงนะคะ ถ้าปลาหมึกสดๆนะคะเพื่อนๆก็จะไม่ต้อง ใช้สารส้มเยอะนะคะแค่แกว่งๆแบบนี้ก็ใช้ได้นะคะแต่ว่าวันนี้แม่หน่อยซื้อปลาหมึกมาค่อนข้างจะไม่ค่อยสดนะคะ แม่หน่อยก็จะ แกว่งสารส้มนานหน่อยนะคะแล้วก็จะขัดปลาหมึกด้วยนะคะ สารส้มนี้แม่หน่อยซื้อมาสำหรับ ล้างปลาหมึกโดยเฉพาะนะคะเพื่อนๆเวลาเพื่อนๆจับดูเนื้อปลาหมึกนะคะว่าพอหรือยังนะคะ เนื้อเขาจะมีลักษณะ หนืดๆนะคะเพื่อนๆไม่ค่อยลื่นนะคะ เดี๋ยวแม่หน่อยก็จะพอแค่นี้นะคะ จากนั้นก็ล้างน้ำนะคะสัก2รอบนะคะเพื่อนๆล้างสารส้มออกนะคะ บางคนก็ไม่ล้างออกนะคะเพื่อนๆ บางคนก็จะแกว่งสารส้มแล้วก็แช่ไว้เลยนะคะ แต่แม่หน่อยก็จะล้างออกนะคะ สัก2น้ำ จากนั้นก็แช่ปลาหมึกไว้ในน้ำแบบนี้ได้เลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จขั้นตอนการล้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนการหั่นค่ะ แม่หน่อยก็จะเตรียมชามนะคะสำหรับใส่น้ำสะอาดนะคะ อีก1ชามนะคะ เวลาเราหั่นปลาหมึกแล้วก็จะเอาไว้ในชามนี้นะคะเพื่อนๆ เวลาหั่นนะคะเพื่อนๆ เราแม่หน่อยก็จะดู ลักษณะของปลาหมึกนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อแล้วก็กระดูกอ่อนนะคะ แม่หน่อยก็จะหั่น แยกเนื้อกับกระดูกอ่อนออกมาก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วแม่หน่อยก็จะดูลักษณะปลาหมึก นะคะ ว่ามีความหนาความบางเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ ถ้าชิ้นหนานะคะแม่หน่อยก็จะหั่นแบบนี้ไปเลยนะคะ กะ พอดีคำนะคะเพื่อนๆ เวลาหั่นแม่หน่อยชอบหั่นเป็นสามเหลี่ยมนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า ถ้าหั่นเป็นสี่เหลี่ยมปริมาณพื้นที่นะคะ มันก็จะเยอะใช่ไหมคะ ถ้าเราหั่นสามเหลี่ยมนะคะ ก็จะเหมือนชิ้นใหญ่นะคะ ปลาหมึกเท่ากัน แต่ว่าถ้าเราหั่นสี่เหลี่ยมก็จะได้น้อยชิ้นกว่าสามเหลี่ยมค่ะ แต่บางชิ้นก็สี่เหลี่ยมนะคะ เพื่อนๆไม่ตายตัวนะคะ แม่หน่อยจะหั่นชิ้นประมาณนี้นะคะ สำหรับขาย5 บาทนะคะ เมื่อหั่นแล้วนะคะ ก็มาใส่ ในน้ำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู อันที่เป็น กระดูกอ่อนกันนะคะ นี่นะคะ หั่นไปเลยนะคะ เพื่อนๆไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ ขึ้นอยู่กับเรานะคะ ถ้าเราหั่น ชิ้นใหญ่ก็จะได้น้อยนะคะ ถ้าเราหั่นชิ้นเล็กเกินไปเวลาลวก มันก็จะชิ้นเล็กมากนะคะเพื่อนๆ ก็พยายามหั่นให้พอดีพอดี ประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็น คล้ายๆว่าเป็นปีกซ้อนกันนะคะ เพื่อนๆ แบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆตัดออกมาก่อนนะคะ อันนี้ก็ดูนะคะ ปลาหมึกมันจะชิ้นบางๆนะคะ แบบนี้แม่หน่อยก็จะหั่นประมาณนี้นะคะ เป็น2ชิ้นนะคะ ตรงนี้ปกติก็จะมีชิ้นแยกออกมานะคะ แต่วันนี้ไม่มีนะคะ แม่หน่อยก็จะหั่นเป็น คล้ายๆสามเหลี่ยมเลยนะคะ แบบนี้นะ พยายามหั่นให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ เพื่อนๆ จะได้เหมือนชิ้นใหญ่ นี่ค่ะ หั่นไปเลยนะคะ กะกะเอานะคะ เพื่อนๆไม่มีตายตัว สำหรับชิ้นแบบนี้นะคะแม่หน่อยก็จะหั่นแบบนี้นะคะ แล้วก็แบ่งอีกนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่หน่อยจะหั่นจนเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ สำหรับอ่างนี้นะคะแม่หน่อยก็จะเอาน้ำไปทิ้งนะคะ แล้วก็เปลี่ยนน้ำใหม่นะคะ เอามาไว้ใส่ปลาหมึกที่เราเสียบเสร็จแล้วค่ะ ไปจะเป็นขั้นตอนการตัดไม้นะคะ เพื่อนๆสำหรับเสียบปลาหมึกนะคะ นี่ค่ะจะเห็นว่า ไม้เสียบแหลมมากนะคะ เพื่อนๆจะเป็นอันตรายต่อเด็กๆนะคะ แม่หน่อยก็จะ ทำการตัดนะคะ เพื่อนๆเวลาตัด ให้ปลายไม้นะคะ เท่าๆกันนะคะ แล้วก็จะเอาถุงนะคะ เนี่ยค่ะ มาใส่ไว้แบบนี้นะคะ จะได้ไม่กระเด็นนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ง่ายๆนะคะ เพื่อนๆ แบบนี้นะคะ ก็จะไม่แหลมนะคะ ลูกหลานเราก็จะปลอดภัยนะคะ สำหรับการเสียบนะคะ เพื่อนๆ ให้เพื่อนๆสลับสีที่ออกดำๆแบบนี้นะคะ และก็สีขาวนะคะ แล้วก็ อันที่เป็น กระดูกอ่อนแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ มันจะได้ดูดีนะคะ ถ้าเพื่อนๆเสียบแต่สีดำๆแบบนี้นะคะ มันจะไม่สวยนะคะ เวลาเสียบกระดูกอ่อนอย่าพยายามเอาไว้ ท้ายสุดนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าเวลาเราลวกนะคะ กระดูกอ่อนชอบจะแตกแล้วก็หลุดออกมานะคะ เพื่อนๆ เวลาเสียบก็เสียบแบบนี้นะคะ เสียบไปเลย แบบนี้นะคะแม่หน่อยชอบเอากระดูกไว้ตรงกลางนะคะ หรือบางทีแม่หน่อยก็จะเอาไว้ด้านบนสุดนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้ว อันนี้นะคะ5 บาทนะคะ เพื่อนๆ ขายนักเรียนประถมนะคะ ไม้ใหญ่มาก เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็มาใส่ชามตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะแม่หน่อยจะเสียบ10 บาทให้เพื่อนๆดูนะคะ แม่หน่อยไม่เคยขายไม้ละ10นะคะ เพื่อนๆ แต่ว่าเห็นแม่ค้าเขาขายนะคะ ที่ตลาดสดนะคะ ที่ตลาดนัด เขาจะเสียบประมาณ5ชิ้นนะคะเพื่อนๆ บางร้านก็4ชิ้นนะคะ โอ้แม่หน่อยว่าจะเสียบสัก5ชิ้นนะคะ แค่4ชิ้นนี่ก็ไปแล้ว เต็มไม้แล้วนะคะเพื่อนๆ ประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหม เขาขายกันไม้ละ10 บาทนะคะ ถ้าไม้ละ10นี่กำไรเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเพิ่มจากไม้ละ5ของแม่หน่อยแค่ชิ้นเดียวนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ มือแม่หน่อยอย่างใหญ่ เนี่ยค่ะ เต็มฝ่ามือเลยนะคะเพื่อนๆ ตลาดเขาขายกันประมาณนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ใช้ไม้เบอร์8นะคะ ขาย10 บาทนะคะ อันนี้ของแม่หน่อย5 บาท ขายให้ลูกๆนักเรียนนะคะ เดี๋ยวแม่หน่อยจะถอดออกนะคะ เพราะว่าไม่ได้ขาย10 บาท ทำให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะทำขายแม่หน่อยก็แนะนำให้ขาย10 บาทไปเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าจะได้กำไรดีนะคะ ตอนนี้แม่หน่อยก็เสียบปลาหมึกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆแม่หน่อยซื้อมานะคะ7 ขีดนะคะ ราคากิโลละ100 บาทนะคะ7 ขีดก็จะตกอยู่ที่70 บาทนะคะเพื่อนๆ70 บาทแม่หน่อยเสียบไม้ละ5 บาทนะคะ ได้ทั้งหมด24 ไม้นะคะ คิดเป็นเงินก็จะได้120 บาทค่ะ หักต้นทุน70 บาทนะคะ ก็จะเหลือกำไร50 บาทนะคะเพื่อนๆ แต่ว่ากำไร50 บาทแม่หน่อยก็ต้องมาหักค่าไม้ หักค่าน้ำ ค่าเกลือ แล้วก็ค่าแป้งอีกนะคะเพื่อนๆ กำไรก็น่าจะประมาณ30 บาทนะคะ ลงทุน70 บาท แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับปลาหมึกที่เพื่อนๆซื้อมานะคะ เพราะวันนี้แม่หน่อยได้ปลาหมึกที่ไม่ค่อยสดนะคะ เพื่อนๆแม่หน่อยก็ต้องตัดทิ้งเยอะนะคะ ปกติถ้าซื้อมา70 บาทนะคะ ก็จะทำได้กำไรประมาณ70 บาทนะคะ แล้วก็มาหัก พวกที่เป็นที่แม่หน่อยไล่มาเมื่อกี้นะคะ กำไรก็จะตกอยู่ที่ประมาณ50 บาทแบบนี้ค่ะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเสียบไม้ละ10เหมือนที่แม่หน่อยเคยทำให้ดูเมื่อกี้นะคะ ที่แบบว่าใส่4ชิ้นนะคะ เพื่อนๆก็จะได้ทั้งหมด18ไม้นะคะ ก็เท่ากับว่าได้ ทั้งหมด180 บาทนะคะหักต้นทุน70 บาทก็จะเหลือกำไรประมาณ110 บาทนะคะ110 บาทก็จะมาหักค่าไม้ค่า น้ำค่าน้ำจิ้มอะไรนะคะก็หักไปประมาณสัก 20-30 บาทนะคะก็จะได้กำไรประมาณ 80-90 บาทนะคะสำหรับวิธีเก็บรักษาของแม่หน่อยนะคะแม่หน่อยก็จะเอาใส่ถุง แกงนะคะถุงแกงกันร้อนนะคะ ถุง6 คูณ 10นะคะเพื่อนๆแม่หน่อยก็จะหยิบแบบนี้ ใส่แบบนี้นะคะถุงละ100 บาทนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าวันนี้มัน120 บาทแม่หน่อยก็จะเอาใส่กันไปเลยนะคะ สำหรับคนที่ทำขายเป็นอาชีพแบบจริงจังทำเยอะๆนะคะเพื่อนๆตามที่แม่หน่อยเคยเล่าให้ฟังว่าต้องน้ำแข็งอย่าให้ขาดนะคะปลาหมึกของเราจะสดใหม่อยู่เสมอนะคะเวลาเก็บรักษานะคะ ก็ให้เพื่อนๆเก็บในลังโฟมหรือว่าในกระติกน้ำแข็งนะคะ ที่สามารถเก็บน้ำได้ดีนะคะน้ำไม่รั่วไหลนะคะให้เพื่อนๆเอาน้ำแข็งบดใส่นะคะแล้วก็ใส่น้ำขลุกขลิกนะคะ แล้วก็อัดปลาหมึกของเราลงไปนะคะให้อยู่ในน้ำให้ความเย็นตลอดเวลาค่ะปลาหมึกของเพื่อนๆก็จะสดใหม่เสมอนะคะเวลาขายไม่หมดก็ให้เอามาใส่น้ำแข็งเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าถ้าใครทำปริมาณไม่เยอะเหมือนแม่หน่อยนะคะ เราสามารถเก็บใส่ถุงแบบนี้แล้วก็ใส่ช่อง ใต้ช่องฟรีซนะคะเพื่อนๆได้เลยนะคะแม่หน่อยทำตอนกลางคืนนะคะ ตอนประมาณสัก5 โมงเช้านะคะแม่หน่อยก็จะเอาไปขายที่โรงเรียนนะคะแม่หน่อยก็หยิบออกมาจากช่องใต้ช่องฟรีซแล้วก็ไปขายเลยนะคะสีปลาหมึกก็จะยัง สวยแบบนี้เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะขึ้นอยู่กับว่าเราทำน้อยทำมากนะคะเพื่อนๆสาเหตุที่แม่หน่อยไม่ใส่น้ำแข็งเพิ่มนะคะเพราะว่าแม่หน่อยทำไม่เยอะนะคะกำไรก็ไม่ค่อยเยอะใช่ไหมคะเพื่อนๆถ้าแม่หน่อยไปซื้อน้ำแข็ง มาล้างมาแช่อีกก็จะเพิ่มต้นทุนไปอีกนะคะเพื่อนๆแม่หน่อยก็เลยไม่ใส่นะคะ ใส่ถุงแบบนี้แล้วนะคะก็ใช้ หนังยางนะคะมัดปากถุงนะคะ เสร็จแล้วนำไปเก็บในช่องใต้ช่องฟรีซได้เลยค่ะ อันนี้เป็นปลาหมึกที่แม่หน่อยทำขายตั้งแต่ วันคืนวันพฤหัสนะคะเพื่อนๆแล้วแม่หน่อยก็เอาไปขายวันศุกร์นะคะ แล้วทีนี้แม่หน่อยขายไม่หมดนะคะ แม่หน่อยก็เลยเอาไปเก็บไว้ในช่องฟรีซนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ สีเขาก็จะซีด สีออกจากคล้ำๆกว่าปกตินิดนึงนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆอย่าเอาไปละลายน้ำนะคะถ้าเราแช่ช่องฟรีซแล้วนะคะ ให้เขาละลายเองนะคะ ถ้าเราปล่อยให้เขาละลายเองนะคะสีเขาก็จะยังปกติแบบนี้นะคะแต่ถ้าเพื่อนๆเอาไปละลายน้ำเพื่อเร่งให้เขาละลายนะคะสีเขาก็จะหมองลงนะคะ เดี๋ยวแม่หน่อยจะเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้เป็นทำเสร็จวันนี้นะคะอันนี้เป็นทำเสร็จตั้งแต่วันพฤหัสนะคะที่เอาใส่ช่องฟรีซนะคะเพื่อนๆดูสิคะ แทบไม่แตกต่างกันเลยนะคะเพื่อนๆคลิปนี้ก็จะค่อนข้างยาวสักหน่อยนะคะเพราะว่าแม่หน่อยอยากจะ ให้รายละเอียดที่มากพอเวลาเพื่อนๆไปทำนะคะก็จะได้ไม่พลาดนะคะเพื่อนๆสำหรับ คลิปนี้นะคะแม่หน่อยก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หน่อยในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ